ครับ ก็สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับผู้ที่มักเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ ผมก็ว่าสิบ่มาลงก็อดบ่ได้นะครับเนาะ งวดที่แล้วนี่สูตรดับบนล่างนะครับ ดับเอาอยู่เนาะครับเนาะ ผมก็เลยเอามาลงนี่ครับ นี่ของเก่านี่ผมเอามาลงให้นะครับ แล้วก็สิแถมสูตรสองตัวล่างเนาะครับเนาะ แล้วก็รวมสรุปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็น <coughs> ตัวนี้เป็นตัวออกเนาะครับเนาะ นี่ รู้สึกว่าดับเอาอยู่ อันนี้ดับ 10 นะครับเด้อ ทางอันนี้นะ ดับหน่วยนะครับ ดับล่างเนาะครับเนาะ นี่ครับ มาเรื่อยๆ เนาะครับ นี่ ถือว่าดับนะครับ ยาวเหยียดเลยครับ ดับเอาอยู่นะครับ ครับ มาเรื่อยๆ นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากงวดที่ออก 50 เนาะครับ หลัก 10 นี่มันก็เลยดับบ่อยู่ครับ แต่แถวนี่ดับอยู่นะครับ แล้วก็มาอีกงวด 15 นะครับ หลักหน่วยนะครับ หลุดนะครับ มันก็น่าสิหลุดเนาะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับ มันมาดับมายาวเลยเด้ครับนี่ นี่ยาวอย่างคักเลยครับ มันก็มาดับ ก็มาดับเนาะครับเนาะ นี่ครับ มา แล้วก็มาเดินต่ออีก ดับต่ออีก นี่ครับ งวด วันนี้งวดวันที่ 16 พฤศจิกา 65 นี่ครับผม แล้วก็หลัก 10 นี่ดับ 0 กับ 9 เนาะ วันนี้หลักหน่วยก็ดับ 9 นะครับเนาะ ปกติ 9 นี่มีเด่นนะครับ ในสูตรเด่นของผมก็มีนะครับ ก็เลยย้านมันบ่ดับอีกนะครับ ย้านมันมาอีก เพราะมันเด่น เด่นอีหลี 9 นะครับ ครับ ก็เลยเอามานะครับ ก็เลยสิมาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับผม ครับ ก่อนอื่นก็ตามหลักของ YouTube นะครับเนาะ ก็เลยเอามาเบิ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรเป็นแค่คำนวณเท่านั้น บ่ได้ส่งเสริมให้งมงายใดๆ ทั้งสิ้นเนาะครับเนาะ บ่เล่นก็ดีนะครับ เอามาให้เบิ่งสำหรับผู้มักเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ครับผม <coughs> ครับ ผมก็สิให้สูตรบนรู้สึกว่าสิดับ 7 เด้อครับเด้อ 7 ดับทุกหลัก แต่มันสิดับอยู่บ่ งวดก่อนดับ 9 นะครับ ดับบน นี่ครับ งวดนี้นะครับ นี่ครับ สูตร มันจะแคบจักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดินมาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นสีชมพูนี่คือ สีชมพูนี่คือหลักหน่วยเด้อครับ สีชมพูนี่หลักหน่วย สีส้มนี่เป็นหลักสิบนะครับเนาะ นี่เดินมายาวเลยนะครับ นี่มายาวเหยียด แต่ว่าสูตรนี้อยากหลุดเนี่ยนะครับ หลุด แต่สูตรนี้ยังบ่ทันได้หลุดครับ มาจักงวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 โอ้ย แนมบ่เห็นแล้วครับ เกือบ 20 งวดพุ้นแล้วครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆ นะครับเนาะ สำหรับมันนี่ 10 กับหน่วยเนาะครับ มานำกัน โอ้ย นั่งกะทุลักทุเลเนาะครับ หม่องเฮ็ดงาน บ่ค่อยได้มีเวลานะครับเนาะ เฮ็ดงานอย่างหนักเลยช่วง ก็เลยว่า เอ้า ลองมาให้เอฟซีเบิ่ง หามันถืกเนาะครับเนาะ นี่เด้อ นี่ครับ เห็นบ่ มีเก้า แต่ว่าชนเก้าหลายสูตรอยู่เด้อครับ หลักสี่นี่ผมเอาเป็นหลักสิบเนาะครับเนาะ หลักสิบนะครับเด้อ ผมสิมีอยู่ แต่ว่าในนี้มันติดตัวเดียวหลักสิบ นอกนั้นเป็นหน่วยนะครับ นอกนั้นเป็นหน่วยนะครับ หน่วยเบิดเด้อเนี่ย นอกนั้น นอกจากสี่นะครับ นี่แหละ มันมา น่าสนใจชนนะครับ ชนหลายสูตรอีหลี ผมบ่ได้เบิ่ง เบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เอาส่ำนี้แหละ เพราะว่าลางเทื่อมันก็มาสองโต ลางเทื่อ แต่มาพักหลังนี่ก็มาตัวเดียวเนาะครับ แต่ว่าสูตรนี้มันสิเข้าบ่นี่ เข้าหลักสิบนะ มันติดมาอยู่นี่นะครับ ครับผม ก็สิเห็นละเนาะครับเนาะ <laughs> เป็นเมื่อยๆ อ่อนล้าเนาะครับ โอ้ย เว้าก็ลมออกหูเมื่อยหลายครับผม นี่ครับ ผมสรุปแล้วนะครับเนาะ นี่จับมาแล้ว นี่เป็นหลักสิบมา 4 5 6 เนาะครับ 5 นี่มันสิมีในสูตรหนึ่งที่มันมาอยู่ ผมก็เลยจับมา มันอาจสิมาทั้งล่างทั้งบนก็ได้นะครับ เพราะว่า 5 นี่ติดบนนะครับ 5 นี่มีเป็นหลักสิบบน นี่ครับ มาทั้งบนทั้งล่าง อาจจะเป็นบนเป็นล่างได้นะครับ แต่ว่าผมก็เลยสรุปเป็นล่างนะครับ มันมาล่างดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เด่น 4 เด่น 6 นะครับ วิ่ง 4 วิ่ง 6 นะครับ สำหรับผู้ที่มักวิ่ง นี่ครับ หลักหน่วยก็ 1 2 3 9 แต่ 9 นี่ติดดับเนาะครับเนาะ เห็นบ่นี่ มันมี 49 59 69 นี่ครับ ดับ ดับ 10 ล่าง 0 กับ 9 ดับหน่วยล่าง 9 นะครับ ผมก็เลยให้เด่นตัวนี้นะครับ 41 42 แต่สำหรับผมนี่มัก 42 นะครับ 42 นี่หลายที่สุดเลยครับ สำหรับ 42 นี่ 2 นี่มาติดต้นๆ เลยครับ ชนหลายอีหลี 9 นี่ก็ติดเผื่อไว้ เพราะว่ามันก็บ่แน่นะครับ มันทั้งดับทั้งเด่นนะครับ ถ้าบ่ติดดับนี่อาจจะเป็นเด่นก็ได้นะครับ เพราะมันมาหลายครับ 9 นี่ครับ 9 นี่ชนคักอีหลี มันเลยติดดับ นี่ครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับเด้อ สำหรับดับบนนี่ดับ 7 เด้อครับเด้อ ดับ 7 แต่มันสิดับอยู่บ่ เพราะมันก็มาหลายงวดแล้วเนาะครับ สำหรับดับบน ผมก็บ่กล้าการันตีนะครับเนาะ อันนี้เป็นแค่สูตรเด้อครับเนาะ ผมบ่ได้การันตีว่ามันสิมาตามเป้าที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ท่านมักสูตรใดก็เอาเลยครับนะ มักตัวใดก็เอาเลือกเอานะครับ อยู่ในนี้นะครับ ครับผม งวดที่แล้วนี่ผมบ่ได้เอามาลงนะครับ ผมก็คัดเอาแต่ต้นที่ผมมักนะครับ 32 32 นี่ผมมัก แต่เลขของผมมันสิมีหกคู่นะครับ ตอนนั้น คัดได้ 30 32 38 แล้วก็ 70 72 78 ครับ เท่านั้น ผมเอาแต่ 3 นะครับ เอาแต่ 32 ครับ มันก็เลยหลุด ซื้อลอตเตอรี่ไปเกือบ 10 ใบนะครับเนาะ ครับผม งวดนี้ผมมักตัวนี้นะครับ นี่เนี่ย ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้เด้อ ผมมักแฮงนะครับ เด่นที่สุดนะ 42 นะครับ ผมมักแฮงนะครับ 41 42 นี่ครับผม นี่ก็เป็นตัวรองนะครับเนาะ ท่านมักตัวใดก็เลือกเอานะครับเนาะ คือสิหวังว่าที่สุขถูกใจทุกๆ ท่านเนาะครับ มักตัวใดเอาตัวนั้นเด้อครับเด้อ บ่มักก็ <laughs> บ่ต้องเล่นเนาะครับเนาะ เบิ่งพอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับผู้มักชอบเสี่ยงโชคนะครับผม หามันมานะ มันบ่มาก็แล้วไป อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ นี่เอามาให้ฟรีเนาะครับ นี่ครับ มาให้เบิ่งฟรีนะครับ เนี่ย สูตรนี้ผมให้เบิ่งตลอดเด้อครับ นี่ก็สิเบิดแล้ว อาจจะได้เขียน แถวใหม่ก็ได้นะครับ ต่อ นี่ผมให้เบิ่งนี่ครับ สูตรเก่านะครับ สูตรลับดับ 10 บนนะครับ ดับบน ดับ บ่แม่น ดับ นี่หลัก อันนี้ 10 นะครับเนาะ อันนี้หลัก 10 เด้อ นี่สีนี่ อันนี้เป็นหลักหน่วยเนาะครับ อันนี้เป็นหลักร้อยเนาะครับ สำหรับบนนะครับ นี่ผมมาก็ยาวนะครับ ติดยาว แต่มาหยุดสงักเนี่ย นี่ละหลักหน่วยนะครับ 9 แล้วก็นี่ก็มาเนี่ยครับ 6 เนาะครับ อันนี้ดับบนทุกหลักนะครับ อันนี้แต่ว่าดับหลักเนี่ยครับ แต่ว่ามันก็บ่อยู่นะครับ มันก็มาอีกงวดที่สองมาก็มา 0 ก็เอาบ่อยู่นะครับ แต่ว่า 100 ยังบ่ทันได้ดับนะครับ 100 ยังบ่ทันได้ดับจักงวดนะครับ นี่สำหรับงวดนี้เด้อ เนี่ย ดับหลักร้อยก็ดับ 0 อันนี้ดับบนทุกหลัก ดับ 7 นะครับ ดับหลัก 10 8 ดับหน่วย โอ้ สรุปแล้วว่าหน่วยบนหน่วยล่างเนาะครับเนาะ 10 นี่ดับ 8 เนาะครับเนาะ มันอาจสิสับหลักมาใส่กันก็ได้เด้อครับเนาะ สับหลักกันก็ได้ เอามักอันใดก็เอานั่นเด้อครับเด้อ ผมบ่ได้ว่าให้เชื่อเนาะครับเนาะ เบิ่งให้พอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเด้อ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ โชคดี โชคดีทุกๆท่านเนาะครับเนาะ มันผิดพลาดก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ